สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา ไปดูผลงานการ เพาะและปลูกข้าวโพด ญี่ปุ่นนะครับข้าวโพด นมสด ไปดูต้นอ่อนมันครับเราจะพาไปดูครับ ครับไปเลยครับ ดูครับ นี่ครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ลมพัด ต้นเอ็นเลย ดูครับ นี่ครับมันก็ปลูกมาได้สักประมาณ20 กว่าวันแล้วครับ ดู ต้นอ่อน ลมพัด ทั้งฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ รอดูผลผลิตผลงานนะครับ ว่ามันจะเป็น ยังไง มันจะได้ กินไหม นี่ครับ ไปดูไอ้ที่ลงดินครับ ลงดิน มาครับดูครับ นี่ต้น ฝรั่งกิมจูนะครับ ยังไม่เป็นหมากจะกินแค่หมากเดียว นี่ครับโพนครับที่ปลูกลงดิน ก็ จะไม่ค่อย ล้มเหมือนปลูกในถุงนะครับ นี่จะดูแข็งแรงกว่า แต่เหมือนมีอะไรมากินใบ ปลูกแบบ ธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย นี่มาดู ฝรั่งครับ จูครับ ยังจะแตก ยอดดอก นี่ก็เป็นหมากแล้ว นี่ก็เป็นหมากเล็ก ครับ รอดูกันครับ นี่ก็อีกต้น ต้นนี้จะไม่ใหญ่เท่าไหร่จะเล็กๆนะครับมีอีกหลายต้น แล้วก็ต้นเล็กๆครับ ต้นเล็กๆนี่ก็เป็นหมากนะครับ รอดูครับจะใหญ่ให้ ได้กินไหมครับ ครับพอมีหลายต้น ต้นเล็กครับ นี่ ต้นอ้อยครับ มีต้นมะละกอด้วย ครับวันนี้ ก็พอแค่นี้ครับเดี๋ยวจะ หาคลิป ใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ